ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ โอ้โหทำไมซีลวดเยอะจังจอน หันมานี่สิ โอ้โหนะครับรถนี้ซีลวดมันมากับ มากับรถเลยหรือเปล่า
มากระโดดเลย
โอ้โหยี่ห้ออะไรนะครับ ยี่ห้ออะไรลิฟาน ลิฟาน หรืออ่านว่าอะไรนะครับ แล้วแล้วนี่เป็นอะไรครับ
ลวดหลวมครับ
อ้าวเยอะขนาดนี้ยังรวมได้นะ
ครับ
โอ้ยคันนี้ซีลวดหลวมนะครับเพราะว่าซี่เยอะเกินไปเลยหลวมนะครับ น่ารวมแรงไหมนี่
ครับ
โอ้โหรวมเลย รวมทั้งหมด
เป็นคนโทรมา
มาจัดดิ โอ้ซี่รวมหมดเลยครับ เยอะเยอะเกินแล้วหลวม <laughs> อ่ะ ตั้งให้ไป พร้อมกับเปลี่ยนยางนอกยางในด้วยใช่ไหม
ครับ
อืม เอานะครับส่วนมีโอคันนี้เออส่วนฟีโน่คันนี้นะครับ
เดินมานึกว่า
เจ้าของขับมาแล้ว ขับมาแล้วดับนะครับ ดับแบบดับไปเฉยๆนะครับ แล้วเจ้าของมาถึงร้าน บอกว่าขับแล้วดับ แต่ทางร้านได้เช็คแล้วนะครับ ถอดแล้วน้ำมันเครื่องไม่มีแม้แต่หยดเดียวนะครับ บอกว่า แปดเดือนแล้วไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็ ไม่เกินร้อยนะครับร้อยยี่สิบบาท แต่ก็พลาดไป เดี๋ยวถอดดูนะครับว่าตรงไหนพอ จะใช้ได้หรือว่าพอเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวทางร้านจัดการนะครับผม นะครับ
จะมีใจยวนให้บ้างแต่ถ้า
ถอดตัวนี้ด้วย
เตรียมไงโอ้เลยโทรมาซื้อของเราเนอะ โอ้ยลดคุณเลย
ดึงเลยเป็นล็อก นะครับผลสุดท้ายซีลวดอันเยอะแยะของ รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อลี่ฟานนะครับชื่ออ่านเป็นลี่ฟานนะครับผม น่าจะเป็นรถของจีนนะครับ ลี่ฟานให้ซีลวดมาเยอะมากแต่ก็รวมเร็วมากครับผม ก็ดัดเสร็จแล้วนะครับ แต่เยอะก็มองดูก็สวยดีนะครับผม นี่ไม่ธรรมดานะ ลี่ฟาน สำหรับยางนอกนะครับเจ้าของเลือกยางเดิมๆนะครับ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ สิบเจ็ดนะครับ รถใช้งานนะครับ พร้อมทั้งนอกทั้งในนะครับ นะครับส่วนยางนอกก็ช่างหอก็ช่างบุญหอก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ บุญหอว่า ยัดยัดมือไปใส่ยางในง่ายไหม ขันเกลียว พอได้เนาะ ชอบไหมซีเยอะอย่างนี้ชอบไหม
อะไรมาถาม
อันนี้คือผลงานของลี่ฟานนะครับลี่ฟาน เอาใจแฟนคลับโดยใส่ซี่ให้เยอะๆต้นฟีโน่คันนี้นะครับ น้ำมันเครื่องแห้ง แต่พอเราถอดพวก ชุดสีออกนะครับรู้สึกว่าผ่านการซ่อมมาแล้ว
ดีละไป
แต่ไม่รู้ตอนไหนนะครับ เห็นใส่อุปกรณ์มาไม่ค่อยจะครบเท่าไหร่ ขาดไปหลายอย่างครับผม โอ้ยซีนทางจานไฟก็รั่วเลย
อืม
ซีลจานไฟรั่ว
ใส่มาไม่ครบ
ส่วนมากจะไม่ครบนะครับน็อตหลายๆตัวไม่ครบ อ่าถอดตามไปอีกอ่าถอดดูสิน็อตก็ออกหมดแล้ว โอ้โห วาล์วไอวาล์วไอดีนะครับลึกหมดแล้ว ใช้ไม่ได้นะครับ น่าจะเปลี่ยนทั้งวาล์วไอดีไอเสียเลยนะครับสำหรับฟีโน่คันนี้ ปะเก็นก็เยิ้มนะครับรั่ว
อืม
โอ้โห แห้งนะครับแห้งแบบโอ้ยก้านติดด้วยดิ เอ้ยน้องเวียนมาดิ สลักติดไหม พอได้เนาะ
พอได้
นี่นะครับ
โยก โอ้โยก
นี่นะครับคือลูกสูบนะครับแหวนอยู่ไหน
แหวนหาย
<laughs> น้ำมันเครื่องแห้งนะครับเสียหายเยอะนะครับ ลูกสูบก็ เสียหายหมดเลยนะครับ ส่วนเสื้อสูบก็เป็นรอยหมด
เดินเลย
จะเช็คทาง เจ้าของรถดูก่อนนะครับว่าจะเอายังไงดีนะครับเพราะว่า ก้านสูบก็โยกด้วย สะพานโซ่ตัวกดสะพานโซ่ก็เสียด้วยนะครับ แตก ตัวล่างมีป่ะตัวล่างใช้ได้
ใช้ได้ ตัวล่างใช้ได้
ส่วนตัวล่างใช้ได้ครับส่วนตัวบนก็ ขาดนะครับฉีกชำรุด เอานะครับสำหรับชุดข้างครับลองเปิดดูหน่อยสิ โอ้นี่อะไรครับเนี่ยฮะ ครีบหักหมดเลยนะครับ ตัวนี้คือตัวช่วย ระบายความร้อนด้วยนะครับครีบตัวนี้ ส่วนสายพานก็ แตกหมดแล้ว เอามาเลยนะครับลองดูเม็ดหน่อยจะเป็นยังไง
ว้าว
โอ้โห
อืม
นี่นะครับเม็ดแตกหมดแล้ว พังทุกอย่าง <laughs> ชำรุดทุกอย่าง
ไม่มีชิ้นดี
อืม เตเบอร์ นี่นะครับสายพาน แตกหมดแล้วนะครับใช้ไม่ได้
อะไรห้าเลย
จะขาดอยู่แล้ว แล้วบางด้วยนะครับบางหมดแล้ว
ก็จานเลยฮะ
บนรวนอะไรบนรวน
คันนี้เจ้าของต้องหนักนิดหนึ่งนะครับเรื่องค่า ซ่อม ในที่สุด YAMAHA ฟีโน่คันนี้ก็ต้องต้องผ่านะครับ เครื่องเหลือแค่นี้นะครับ ถอดชุดจานไฟแล้วนะครับงานนี้ รู้สึกว่าซีลจานไฟก็รั่วด้วยนะครับมีการเยิ้มด้วย นี่นะครับเยิ้ม แฉะเลย น่าจะซีลจานไฟรั่วนะครับ นะครับ ต่อไปก็ ถอดฝาครอบซีลออกนะครับ วันนี้จะพา YAMAHA ฟีโน่ให้ชมนะครับ ว่ามีน็อตตรงไหนบ้างและถอดตรงไหนก่อน เปิดเลยครับน็อตหมดแล้ว โอ้โห ตัวนี้จะเป็นเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ สำหรับตัวนี้ แต่ไม่สึกหรอนะครับ ซีลตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนทิ้ง
มีหลอดไฟไหม
อะไรไอ้นาย
หรือหลอดไฟ
หลอดไฟยังไง
หลอดไฟเรียบร้อยหลอดไฟหน้า
เดิมๆนะ อ่ามี
ประมาณกี่บาท
มันมีหลอดอันที่สามสิบห้าวัตต์เลยเอาไหม มันเป็นอันสว่างดีเลยสามสิบห้าวัตต์ก็ ธรรมดานี่เดี๋ยวดูให้อ่ะ ถอดเฟืองปั๊มออกแล้ว แล้วก็น็อตประมาณสักห้าหกตัวนะมั้ย สี่ห้าตัว อ่าผ้า โทษไม่เหลือนะครับวันนี้
หายหมดครับ
สำหรับรถ YAMAHA ฟีโน่นะครับ ก่อนจะผ่าขาตั้งคู่ต้องเอาออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเราแยกแครงไม่ออกนะครับแยกไม่ได้เลยขาตั้งมัน นี่อยู่ ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราแยกแครงก็คือตรงนี้ต้องผ่าช่วงนี้ ขาตั้งคู่ต้องถอดออกก่อนนะครับผม นี่นะครับในที่สุดการผ่าเครื่องก็ต้องเป็นเช่นนี้ <laughs> เพราะว่า ขาตั้งคู่ตกยังไงก็ไม่ออกนะครับเอาแก๊สเป่าก็ยังไม่ออกให้ ก็เลยต้องใช้วิธีเลื่อยเลยนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนสลักขาตั้งคู่ออก ใช้มานานแล้วครับมัน ติดเลย ตกยังไงก็ไม่ได้ เลยต้องใช้เทคนิคช่าง <laughs>
จำเป็น
ทั้งเกียร์ทั้งตัดเลยนะครับขาตั้งคู่ ฟีโน่คันนี้ถอดไม่ได้เลยนะครับ นี่มันก็จะลอง ตัดเข้าไป โอ้โห มีโอ้โหตัดกับตัดแล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับถ้าตัด นี่เลยนะครับ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษถึงจะได้ ได้แล้วยกยกขึ้นอ่ะ เอาละ
นี่ครับ
อ่าอันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับนี่ โอ้โหอะไรกินถึงขนาดนี้ หรือมีอะไรเข้ามาเนาะ
เตก
มันแตกเลยเนาะ
เตกครับ
หรือมีเศษอะไรเข้ามามันเสียดสี ดูตรงนี้นะครับ มันรอยรอยร้าวเลยนะครับ ดูสภาพก็สวยนะครับรถคันนี้แต่พอผ่าขึ้นมาก็ ก้านติดกับลูกสูบไหม โอ้ติดครับติดก้านกับลูกสูบติดครับ ส่วนตัวนี้ก็ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ล้างแล้วก็เช็คดูใหม่ครับ